สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาอยู่ในส่วนของการบันทึกช่องและการลบช่องความจำของตัว GT สิบห้า นะครับ เดี๋ยวทำตามกันได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ลูกค้าให้กดความถี่ที่เราต้องการเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ผมจะกดที่บรรทัดบนนะ เอาบรรทัดบนดีกว่า มันมองถนัดนะครับ ก็เลื่อน cursor กัน ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเลื่อน cursor เนาะ เนี่ยเลือกบรรทัดล่างบนล่างบนนี่แหละครับ แล้วแต่เรานะครับ เราก็ไปตั้งตัวนี้ผมจะตั้งที่บรรทัดบนก็หนึ่งสี่สี่ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยกดความถี่ที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราก็กดเมนูกดโอเคนะครับสามสิบหกครับ ตามจริงมันอยู่สามสิบห้านะสามสิบหกคือลบนะครับ อ่าเอาใหม่เอาใหม่ กดความถี่เสร็จปุ๊บกดเมนูสามสิบห้าโอเค มันจะอยู่ที่ Store Channel เห็นไหมครับ โอเค แล้วกดโอเคครั้งหนึ่ง แล้วก็กดเลยว่าเราจะเอาบันทึกช่องไหนนะครับ หรือเราจะกดตัวเลขได้ไหมไม่ได้นะครับ <laughs> เลื่อนเอานะครับ เลื่อนเอานะ เลื่อนเอา กดแช่ไว้เลย อุ้ย มันขึ้นไปสูง โอเค กดขึ้นมันก็กดขึ้นมันลง กดลงมันขึ้นนะครับ อ่ะ โอเค ตามนั้นแหละนะ เมมได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าช่องนะครับ ตัวนี้ผมจะลงไว้ที่ช่องหนึ่งนะ โอเคนะ ทีนี้กดโอเคเลยปั๊บ เรียบร้อยครับไหนเข้าไปดูนะ เข้าไปดู กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เข้าโหมดความจำตรงนี้นะปึ๊บ นี่ไง เข้ามาละ เห็นไหมครับบรรทัดบนนะ ดูที่บรรทัดบนนะครับ ดูที่บรรทัดบนปึ๊บ นี่ช่องหนึ่งเห็นไหมครับหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เห็นไหมครับ เราจะแสดงเป็น channel ก็ได้ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งกดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็น channel นะกดอีกครั้งหนึ่งก็จะออกมาที่ วี เอฟ โอ นะครับ ดูที่มุมจอนะ วี เอฟ โอ วี เอฟ โอ ก็คือเราสามารถที่จะกดความถี่ได้เลย อย่างเช่นตัวนี้หนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดห้าโอเค เมมลงไปอีกก็ได้ กดโอเค กดสามสิบห้านะครับ มาที่ Store นะครับ เสร็จปุ๊บกดโอเคนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนไปที่ช่องสองนะครับ ช่องไหนที่เราเมมไปแล้วเนี่ยมันจะมีอ่า ซี เอส ขึ้นมานะครับ เลื่อนที่ช่องสองเห็นไหม ซี เอส มันหายแสดงว่าว่างนะครับ ก็กดโอเคไปเลยปั๊บก็หายเรียบร้อยครับเมมง่ายๆเลยทีนี้ก็ออกมาก็กดความถี่ต่อเลย เราจะเมมช่องไหนเราก็เมมความถี่ไหนเราก็กดต่อเลยนะ ไม่ต้องไปกดออก ไม่ต้องไปกดอะไรละครับนอกจากว่าเราเมมเสร็จละ เราไม่เมมต่อละ เราจะเข้าไปที่โหมดช่องความจำแล้วกดปุ่มดอกจันนะครับ กรณีที่หน้าจอดับนะครับ ต้องกดสองครั้งนะ เพราะว่ากดช่วงที่หน้าจอดับปุ๊บเนี่ย เวลาเรามากดปุ่มหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเป็นการเปิดไฟหน้าจอนะครับ มันจะยังไม่เข้าฟังก์ชันอะไรต่างๆนะ อย่างเช่นตัวนี้นะ สมมติว่าตอนนี้หน้าจอดับใช่ไหมครับ เราจะไปกดปุ๊บมันก็ไม่เข้าเห็นไหมมันต้องเปิดจอก่อนนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเข้าไปละ ตอนนี้เป็นเมมสองเห็นไหมครับ เมมสองก็ทีนี้ก็เลือกช่องความจำละเมมหนึ่ง เมมสองนะครับมีแค่สองช่องนะครับที่ผมเมมลงไป นะครับแค่นั้นแหละครับวิธีการบันทึกช่องความจำนะ ทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการลบช่องนะครับ วิธีการลบช่องก็เหมือนเดิมนะครับ กดที่ โอเคนะครับ กดที่โอเค แล้วก็กดที่ สามสิบหก นะครับ กดที่ สามสิบหก จะเป็น delete channel นะครับ แล้วกดโอเค หลังจากนั้นเราก็เลือกช่องนะครับผม เราจะลบช่องไหนนะครับ เราจะลบช่องหนึ่งแล้วกดโอเคเลยปึ๊บ นะครับ กดอีก ลบช่องสองอีกไหมลบหมด ลบหมดเลย โอเค กดอีกครั้งหนึ่งหายไปหมดแล้วเห็นไหม ครับไม่มีเมมละหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เรากดเข้าสู่โหมดช่องความจำก็จะไม่เหลืออะไรแล้วเห็นไหมไม่เข้าละไม่เด้งละ นี่คือลบช่องความจำแล้วก็เมมเข้าไปใหม่ นะครับนะครับง่ายๆเลยนะครับผมแค่นี้นะครับผมวิธีการบันทึกช่องความจำแล้วก็ลบช่องความจำของตัว GT สิบห้า นะครับ ก็เอาฟังก์ชันไหนอีกเดี๋ยวจะทยอยลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะเพราะตัวนี้คือเป็นฟังก์ชันที่ basic แล้วก็ทุกคนอาจจะต้องการ ฟังก์ชันนี้เป็นอันดับแรกเลยนะครับในการบันทึกช่องความจำแล้วก็ลบช่องความจำนะครับเดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้เรื่อยๆนะครับในส่วนของ detail ของตัวเมนูอะไรต่างๆเดี๋ยวจะเอาลงมาให้เรื่อยตัวนี้คือมันเป็นเร่งด่วนเนาะเพราะว่าหลายท่าน อสอบถามเข้ามา แล้วก็สั่งของไปแล้วแล้วยังงงๆอยู่นะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ